สรุปประเด็นข่าวซื้อขายนักเตะที่สำคัญของแวดวงฟุตบอลในรอบบรรดาบิ๊กทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปล่อยซิดานอิกบาลกองกลางดาวรุ่งไปร่วมทัพอูเทรคด้วยค่าตัว แปดแสน ปอนด์ เบรนท์ฟอร์ดเปิดตัวคิมจีซูกองหลังชาวเกาหลีใต้วัย สิบแปด มาร่วมทีมจากชองนำด้วยสัญญายาว สี่ ปี อาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงกับอาแจ็คในการคว้าตัวยูเลนทิมเบอร์ด้วยค่าตัว สี่สิบแปด ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าแฮร์รี่อามาร์แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากวัตฟอร์ดมาร่วมทีมด้วยสัญญา สี่ ปี ลูเบน ลอฟตันชีกบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเอซีมิลานเรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับตัวแทนของเจเรมี่ฟิมปงแบ็กขวาจากเลเวอร์คูเซ่นโดยมีบาซ่าและบาเยิร์นเป็นคู่แข่งในดีลนี้ ลิเวอร์พูลร่วมวงไล่ล่าตัวโรเมโอลาเวียกองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันอย่างเป็นทางการ แมนซิตี้ยื่นข้อเสนอ แปดสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก สิบ ล้านปอนด์ให้กับเวสต์แฮมพิจารณาแลกกับการปล่อยดิแคนไรท์ เมสันเมาส์จะยังคงเข้ารายงานตัวกับเชลซีและเดินทางไปร่วมปรีซีซั่นกับเชลซีตามปกติ เลสเตอร์ต้องการค่าตัว หกสิบ ล้านจากท็อตแนมฮอสเปอร์หากต้องการจะเซ็นสัญญากับเจมส์เมดิสัน เชลซียืนยันจะไม่ยอมจ่ายค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์แลกกับโมเสสไคเซโดตามที่ไบรตันตั้งเอาไว้ โรเบโต ฟิเมโนใกล้บรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมอัลอาลีแล้ว ยูเลนทิมเบอร์จะรับค่าเหนื่อยกับอาร์เซนอลที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ลิเวอร์พูล กำลังให้ความสนใจในตัวเชเรมี่โดกูกองหน้าเบลเยียมจากแรน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับตัวแทนของมอยเซสไคเซโดเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะเซ็นสัญญากับโมเมดดูคูดตัวรุกของอาแจ็คและเมเลอร์บูธจากอูเทรคหากไม่สามารถคว้าเมสันเมาส์มาร่วมทีมได้ อาร์เซนอลและนิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจในตัวอาดากูเลอร์กองกลางดาวรุ่งของเฟเนบาเช่ แฮร์รี่เคนเริ่มส่งสัญญาณว่าอาจเลือกย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกซึ่งเสือใต้ไม่มีปัญหาในการจ่ายค่าตัวร้อยล้านยูโรตามที่สเปอร์ตั้งไว้ นิวคาสเซิลกำลังเจรจากับเซาท์แฮมป์ตันในการคว้าตัวติโน่ ลิวลาเมนโตแบ็คขวาดาวรุ่งมาร่วมทีมซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามจะเซ็นสัญญากับอเดียงราบิโอนท่ามกลางข่าวลือว่าเตรียมจะต่อสัญญากับยูเวนตุส อัลอาลียื่นข้อเสนอสัญญา สอง ปีให้ริยาดมาเรสพิจารณาพร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยปีละ ห้าสิบ ล้านยูโรให้พิจารณา กิฟฟี่ซิกูเซนบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพดัชชี่ยูไนเต็ดแล้ว สื่อดังยืนยันลิเวอร์พูลเลิกมองหาแนวรุกเพิ่มเติมในตลาดแล้ว เจมส์เพียร์สนักข่าวชื่อดังสายลิเวอร์พูลยืนยันว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปไม่สนใจที่จะเสริมนักเตะในแนวรุกหลังจากที่ได้ตัวนักเตะครบตามที่ต้องการเรียบร้อย ซีซั่นที่ผ่านมาหงแดงจัดการคว้าสองกองหน้าอย่างดาร์วินนูนเยสและโคดี้กัปโปมาร่วมทีมโดยมีค่าตัวรวมกันประมาณร้อยล้านปอนด์ท่ามกลางปัญหาในแดนกลางตลอดทั้งฤดูกาล ด้วยเหตุนี้ในตลาดซัมเมอร์เจอร์เก้นคล็อปจึงเน้นมิดฟิลด์เข้ามาเสริมทัพโดยพวกเขาเพิ่งจะเปิดตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อน ซึ่งเพียรยืนยันผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ดูเหมือนลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อกองหน้าเพิ่มเติม กักโปคือตัวแทนของฟิร์มิโน่คล็อปยังคาดหวังให้นูนเยสระเบิดฟอร์มเก่งในขณะที่โชต้าและดิอาซน่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากช่วงพรีซีซั่นหลังได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเมื่อซีซั่นที่แล้ว